ได้ไปก็คือนอน เราได้นอนต่อผมฝากรายการก่อนแล้วกันครับ ก็นี่คือ Prelude นะครับ of the Police in Love นะครับผมก่อนพบสารวัตรเทียก็คือรายการของพวกเราเนี่ยแหละ เป็นการแนะนำตัวละครแนะนำนักแสดงก่อนที่จะเข้าโปรเจกต์ซีรีส์ที่รักสารวัตรเทียของเรา Introduce ก็คือ ทุกคนนะครับนักแสดงทุกคนจะเข้าไปอยู่กันที่บ้านพักหลังหนึ่งก็คือเตรียมตัวนั่นแหละ คล้ายๆคล้ายหนึ่งสัปดาห์ครับก็จะฝึกเรียนการแสดงแล้วก็เรื่องเข้าบทแล้วก็ละลายพฤติกรรมกันจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ก็อ่ะรอติดตามแล้วกันครับ
ปีนี้ก็ แบบอัดแน่นนะ จริง ๆ แล้วครับ พอ Prelude แล้วเนี่ยก็เป็นซีรีส์ครับ เป็นซีรีส์ของเราที่รักสารวัตรเทียครับ ก็จะ on ช่วงช่วงปลายปีนี้ครับ ถ้าเกิดถ้าถ้าถ่ายทันนะครับ ทันอยู่แล้ว เราจะได้ดูปีปีนี้แหละ ปลายปีนี้ที่รักสารวัตรเทียครับ ก็พวกเราก็จะแสดงด้วยกันครับ ผมก็เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตำรวจ
ครั้งแรกที่รู้ว่ามาร่วมโปรเจกต์กับพี่เขานี่ก็ตื่นเต้นนะพี่ก็ด้วยความแบบพวกเราก็หนึ่งคือผมไม่เคยเล่นคู่กันมาก่อน แล้วก็เพิ่งเคยเจอกัน แล้วก็เพิ่งเคยร่วมงานกับพี่เขาครั้งแรกอะไรเงี้ยครับก็ตื่นเต้นครับ
จริงๆก็ตื่นเต้นนะพอผมรู้ว่าแบบเฮ้ยคู่หลักเป็นหยิ่นวอร์เลยอะไรอย่างงี้ใช่ครับหยิ่นวอร์เลยฮะ
โอ้ยเรา เรา
ไม่ทำ
เราไม่มีรับน้อง
ไม่ทำอะไรมากก็ให้วิดพื้นห้าร้อย
ไม่ เรายังทำไม่ถึงเลยนะ เราได้อยู่ประมาณสองร้อย
รับน้องเกินแบบไม่ใช่หรอกก็ละลายพฤติกรรมทั่วไปครับก็กิจกรรมทั่วไปคือ
ครับ
จริง ๆ เราก็ไม่ได้ทำตัวแบบมีอะไรอยู่แล้ว ผมว่าเราเราเข้ากับคนได้ง่าย
ใช่
ๆ อยู่แล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้จักกันดีๆลึกๆอะไรเงี้ยเผลอๆก็ เคมีตรงกันด้วยคุยกันสนุกสนาน
สุขภาพดีกว่า ที่ได้ไปต่อ ยังไม่ขา คือเข่าเข่าก็คืออยากให้มันให้มันสมบูรณ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นในปีนี้ครับ ก็พยายามออกกำลังกายกล้ามเนื้อขาด้านซ้าย <laughs> ใช่ก็ให้ให้มันเท่ากันตอนเนี้ย เพราะว่าเพิ่งผ่าไป ตอนเนี้ยมันตอนแรกมันยังฟีบมันยังเดินได้สะดวกก็วิ่งได้แล้ว แต่ว่ายังความเร็วมันยังไม่ไม่พอใช่ครับ
สิ่งที่ได้ไปก็คือนอน เราได้นอนต่อ ใช่ครับแต่เข่าก็เริ่มมาจริงๆเพราะว่าผมคอจริงๆก็พร้อมๆกันผมข้อเท้าพลิกไงครับ แล้วก็จากเตะบอลนี่แหละ แล้วก็ไม่ยอมไป เอ็ม อาร์ ไอ สักที ประหยัดไง แล้วก็ไม่ได้เช็คนู่นนี่นั่นก็แล้วผมรู้สึกว่าเหมือนร่างกายเรามันฉลาด พอตรงไหนมันมีปัญหาเราก็จะหลีกเลี่ยง แล้วเหมือนผมใช้ ขาขวาเยอะเกินไปจนมันเริ่มแบบตึงๆที่เข่า ก็เลยแต่เออก็มีก็ไปหาหมอบ่อยขึ้นครับ ขอฝากรายการด้วยนะครับ ก็ Prelude of the Police in Love นะครับ ก็ก่อนพบเจอสารวัตรเทีย ก็ฝากด้วยเพราะทุกคนจะได้เห็นตัวตนของเหล่านักแสดงทุกคน แล้วก็เดี๋ยวค่อยลองเทียบดูก็ได้ว่านักแสดงทุกคนกับตอนเข้า character แตกต่างมากน้อยขนาดไหนก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็พอจบอันนี้เสร็จปุ๊บก็ฝากนี่เลยที่รักสารวัตรเทีย ไปเชียร์กันในซีรีส์นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน อาจจะไม่เครียดมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเบาๆสมองด้วยก็ให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม